อันนี้เป็นอ้อยคั้นน้ำครับสุพรรณบุรี50ตันละ5,000ครับกิโลละ5 บาทครับแต่ส่วนมากก็ ขายไปลำละ50ลำละ100แน่แต่เขาเจ้ามาขอซื้อไป
ตลาดบ่พอขาย
<laughs>
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับเกษตรวันหยุดภานุวันนี้ก็อยู่ที่แปลงอ้อยคั้นน้ำนะครับที่สวยที่สุดเป็นพันธุ์สุพรรณบุรี50นะครับ บริหารการจัดการแปลงได้ดีเป็นอ้อยอินทรีย์นะครับเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับพิกัดอยู่ที่ อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตามหาเจ้าของแปลงอ้อยนะครับอ้าวสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
กำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะครับ
แกะกาบอ้อยเลนครับ
เจ้ากอบอ้อยเป็นพันธุ์หยังครับพ่อ
สุพรรณ50ครับ
สุพรรณบุรี50นะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับพ่อครับ
ครับ ซื้อมนัสการวิบูลครับ
มนัสการวิบูลย์อันหยังครับบ้านเขาอยู่นี่
บ้านโน้นสำล้านครับบ้านโน้นสำล้าน
บ้านโนนสำราญ ครับ
หรือจะเอาง่ายๆกับอยู่ที่ไอยูโรฟาร์มครับ
ยูโรฟาร์มนะครับ
ยูโรฟาร์มตาดทองนี่ครับ
ครับ ปลูกมาจากปีแล้วครับพ่อ
เพิ่งเริ่มปลูกครับ
เพิ่งเริ่มปลูก มีวิธีการบริหารจัดการแปลงยังไงคืองามแท้อ้อยเฮา
ก็เคยปลูกอ้อยเนาะครับเคยปลูกอ้อยแตะกอน
ปลูกอ้อยโรงงานบ่พ่อ
แมนครับตะกี้ปลูกอ้อยครับ
อันนี้เป็นอ้อยยังครับอ้อย
อันนี้เป็นอ้อยคั้นน้ำครับ
คั้นน้ำ
สุพรรณบุรี50ว่าซั่นตามเขาเจ้าเบิ้งนั่นละ
สุพรรณบุรี 50โอ้งามนะครับอายุอ้อยเขาจะเดือนแล้วครับพ่อนี่
อันนี้อยู่ประมาณ 7-8 เดือนครับ7 เดือน
7-8 เดือนปุ๋ยเขาใส่เป็นปุ๋ยอย่างครับ
ปุ๋ยกะอินทรีย์ครับมันเป็นขี้กิเลสเก่าที่ห้อยใส่ไปแล้วนี่เคยใส่ไปแล้ว
โอ้ใส่
แตะกอนเลี้ยงกิเลส
แต่ก่อนเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับถือว่าประหยัดต้นทุนปุ๋ย
ครับ
พวกหญ้าพวกหยังนี่ก็บ่มีมาครับเพราะหลอกกาบก็คือเฮ็ดเป็นปุ๋ยต่อกับ
แม่นครับหญ้าก็นี่แหละจังสิละเฮาก็ค่อยได้แน่นั่นแน่ไปมาก็ กาบบกแน่ มันก็เปลี่ยนไปเองมันดอกมันยังเทิงใบมันปกคลุม
ตอนนี้ขั้นได้ไปครับเนี่ยอ้อยเฮา
ยังครับ
ยังสำหรับพี่น้องเฮาที่สนใจอยากได้พันธุ์ไหมพ่อแบ่งมีพันธุ์แบ่งปันบ่
มีครับก็มีเรื่อยครับ
ขายจังไดครับบัด
ตันละ5,000ครับกิโลละ5 บาทครับ
ถ้าสนใจติดต่อได้จังไดพ่อ
ติดต่อทาง เบอร์โทรก็ได้ครับ
เบอร์โทรขอเบอร์โทรให้พี่น้องเฮาติดต่อนะครับ
อ๋อ093 353 0314อีกเบอร์หนึ่งก็087 2177 109ครับ
ครับพิกัดก็คืออำเภอศรีธาตุ
ครับเอาตามกันผู้ใดว่าหูจักหยังก็ตาม
จังหวัดอุดรธานี
GPS มันก็ได้ยูโรฟาร์มตาดทองว่าสิ
ยูโรฟาร์มตาดทองนะครับ นี่แหละครับอ้อย พ่อคันไปพ่อนี่
ยังเหรอครับประมาณยันมันบ่ทันได้หวานไข่มันดีจักเดือน 2 เดือนก็เนาะ
มาท่านหวาน ครับ
ขันใจจะขั้นหมดเราคนถามหลาย
โอ้สวยงามนะครับอ้อย สุพรรณบุรี50นะครับสำหรับผู้ใดที่ซื้อไปปลูกนี่คือพอดีเห็นป่ะพ่อ
แม่นครับผู้ใดที่ปลูกเฮ็ดพันธุ์นี่พอดี
พอดีขยายพันธุ์
ผู้จังหนึ่งก็เขาเจ้าก็เดี๋ยวนี้ก็ได้ขายไปน้ำแน่ละ แต่ส่วนมากก็ ขายไปลำละ50ลำละ100แน่แต่เขาเจ้ามาขอซื้อไป
เขามีเหตุเคล็ดลับจังไดพ่อเฮ็ดให้มันบ่ล่มอ้อยบ่ล่ม
กัดนี่นะครับมัด
มัด
ใส่ฟางมัดใส่ใบมันมัด ประหยัดต้นทุนก็ใส่ใบมันแหละครับมัดพอใบมันเหี่ยวก็มัด
ครับ แต่ว่าพวกทั้งถุนมัดบ่ทันบ่มันสิเอียนจักหน่อยเนาะ
ดี แม่นครับมันไอ้น้ำเซาะมัน
ครับแล้วปัญหาของการปลูกอ้อยคั้นน้ำมีหยังแหน่พ่อ
ก็เอาง่ายๆกับตอนนี้ก็คือยังนั่นกะทิแม่นกะทิมันตลาดต้นละครับ
ตลาดบ่พอขาย
ตลาดนี้
<laughs> ปลูกแต่ใดก็บ่พอขาย
<laughs> ก็วางสั้นเนาะ ผู้เขาเจ้าว่า
ปลูกน้อยแต่ได้มากคืออ้อยคั้นน้ำนี่เนาะ
ครับ
ครับแล้วพวกศัตรูพืชหยังเขาเนี่ยครับ
ศัตรูก็ถือบ่ค่อยมีปานใดครับ
พวกปัญหาพวกหนูกัดโค่นกัดหยัง
บ่ครับอันนี้มัน
นี่
บ่มีดอกนี่ไปมามันแปดมันนั่นแล้วมันก็สิเลี้ยวได้ก็สิ โอเคอยู่ติ
ครับเพราะว่าเขาทำความสะอาดนะครับนี่เห็นบ่
แม่นครับ
ทำความสะอาดก็จะบ่มีพวกหนูพวกหยังมารบกวนนะครับ คือการบริหารจัดการแปลงที่ดีนะครับ
ครับนี่แหละย่านมันล่มมันโง่นี่แหละ
ครับ สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อพ่อได้เบอร์โทรที่ให้ไปนะครับหรือว่าพิกัด ที่ให้ไว้นะครับ
งามครับงาม
อ้อยงามอีหลีครับเป็นแปลงที่ ถือว่าเป็นแปลงตัวอย่างได้เลยนะครับ
นี่ทดลอง
ผู้ใดมาซ่าอาจจะหมดก่อนนะพ่อเนาะ
<laughs>
โทรมาติดต่อสอบถามก่อนนะครับผู้ใดสิมาครับ สำหรับแปลงนี้เนื้อที่พื้นที่ที่จักไร่พ่อ
ประมาณไร่หนึ่งเนี่ยครับ
ประมาณ1ไร่นะครับ
ครับ
โอ้1ไร่สามารถสร้างรายได้เป็นแสนนะครับ มันดีกว่าปลูกอ้อยโรงงานเนาะพ่อ
ก็ว่าจังซั่นล่ะก็ลองเบิ่งพอเจ้าของก็บ่เคยเฮ็ดเนาะ
ครับเคยเฮ็ดแตอ้อยโรงงานแล้วไม่เฮ็ดอ้อยคั้นน้ำเนาะ
แม่นครับ ก็
ระยะการปลูกพ่อเฮ็ดปลูกระยะห่างเท่าไหร่ครับ
อันนี้บ่ทันได้ฮู้จักที่แรกก็ปลูกแบบอ้อยโรงงานเลยเนี่ยมันก็เลยถี่เกินไป
ปลูกอ้อยโรงงาน ครับ
มันลำน้อย
หลักการปลูกต้องห่าง
แม่นครับประมาณนี้เมตรห้าแม่นเมตร 50จังซั่น
ก่อละเมตรเนาะ ครับ เมตร 50เพราะว่านี่คือเป็นการทดลองปลูกอันแรกเนาะ
ทดลองปลูกครับ
แต่ว่าแปลงใหม่คือ ขยายห่าง
แปลงไม้ก็
ระหว่างแถวก็คือเมตร50
ครับ
ระหว่าง
ก็ได้2 เมตรก็ดีคือกันครับกว้าง
2 เมตรจะดีนะครับ
ครับ
มันกว้างแห่งดีคือการบริหารจัดการเนาะ
แม่น ลำก็สิใหญ่
ครับระยะห่างระหว่างแถวแล้วก็ระยะห่างระหว่างกอก็คือประมาณ1เมตร
ครับ
นะครับ
ก็ไปขยายไปพุ่นอีกตีนบ้านพุ่นก็ได้อยู่3 ประมาณจาก 3งานแล้วอยู่พุ่น
ครับขยายผลโอ้ หลายแปลงนะครับ ถือว่าสวยงาม
มันเกิดบ่
สลับด้วยตะไคร่เนาะตะไคร่ก็บ่ธรรมดา
นั่นครับอันนั้นมันอ้อยมันบ่เกิดครับ
ครับ
มันปลูกส้มแดง
ครับ สำหรับคลิปนี้พี่นี่เฮาก็นี่ก็ขอบคุณพ่อมานัทนะครับผู้ใดอยากได้พันธุ์อ้อยงามๆนะครับติดต่อพ่อมานัทได้ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับสำหรับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุกับพ่อมานัทขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ